นี่ลุงเผาเศษขยะอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยู่ในบ้านนอกค่ะ no problem อืม สตรอเบอรี่งามดี ก็ผักก็งามดีค่ะ พาเดินบรรยากาศนะคะเพื่อนเพื่อนโอ้ย พาเดินดู เอ๊ะ แต่ <laughs> ใครมาดึง หนาม ต้นหนามยังไม่ออกท่านเพื่อน ยังไม่ออก เทียบพา พาเดินดู พาเดินเล่นนะคะ อากาศวันนี้เย็นอยู่นะ เพราะว่า ฝนตกเนาะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วอากาศมันเย็นเนาะ ฝนตก โอ้ พามาเดินดู พามาดูฟูกิโนโตะอีกแล้วนะ พาเพื่อนมาตัดอีกแล้วนะ ตั้นมีเยอะจะตัดไป คราวนี้ไม่กินแล้วนะ กินหลายรอบแล้วตัดไป อ่า โพสต์ขายซะหน่อยนะ แต่ว่าเฮ้ย ยังไม่มีเลยค่ะเพื่อน ยังไม่ออกเลยนะ ยังไม่ออก ออกอยู่ แต่ว่าไม่เยอะ ออกอยู่ นี่ไง ออกดอกกันนี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลย ดอกมันใหญ่แล้วเนี่ยนะตอนเนี้ย วันนี้ไปทำเทมปุระ ใบมันทำเทมปุระเนาะ แต่ว่ามันใหญ่แล้วอะไม่เอาละ วันนี้ไม่ได้แบบรื้อพลาสติกนะ เพราะว่า ไป เข้าเมืองกันมาเนาะ ไป ลงไปหาหมอกันมานะคะ อย่าถามว่าเป็นโรคอะไรนะ เป็นกันหลายโรค แต่ก็โอเคแล้วล่ะ ตอนนี้นะ ก็ แดดมันไม่ได้ออกเลยเนาะ มันหนาวเนาะ ก็จะไปทำช่วงวันไหนแดดออกแรงๆ แล้วก็จะได้เผาแบบนี้ด้วย แต่วันนี้รู้สึกว่าจะแดดออกครึ่งวันนะ จะพาเพื่อนไปดูตรง ที่จะปลูกผักนะคะ ผักไทยปีนี้นะคะ ตรงถนนจะไม่ปลูกอ๋อ พวก อย่างเช่นพริก ผักไทยนั่นแหละ พริก มะเขือ พวกเอ่อกะเพราอะไรเงี้ย เพราะว่า ตอนมันตายเนี่ย ต้นมันมันมีเศษต้นของมันไง นะ แล้วมันต้องเผาไงเพื่อน แล้วมันอยู่ติดถนนมากอะนะ มันอยู่ติดถนนแบบ ถนนใหญ่อะถ้าบ้านเราเรียกถนนใหญ่เนาะถนนหลักอะ เออ ก็เผายาก เราต้องขนมาเผา แบบตามที่บ้านเนี่ยใส่รถ กระบะมานะ เออ ก็เลยคิดว่า จะ จะไม่ปลูกจะมาปลูกตรงนี้นะแล้วก็ปลูกไม่เยอะด้วยปีนี้เนาะ ปลูกแค่กินเองนะ แล้วก็อาจจะแบบ เหลือก็ขายนิดๆหน่อยโพสต์ขายออนไลน์นะเพื่อน อันนี้เป็นต้น ท้อนะต้นลูกท้อนะยังไม่ออกดอก อุณหภูมิก็อยู่ที่ ยังประมาณต่ำกว่ายี่สิบอยู่นะ อ่า แถบนี้ก็เป็นต้นไอ้นั่นค่ะ ต้นผักทาระนะแต่มันจะสูง ต้องแบบว่ามาตัดหรือเปล่าตัดตอนนี้จะ เออรู้แล้วให้ลุงมาตัดแต่ตัดตอนนี้จะโอเคไหม เดี๋ยว ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมาตัดดีกว่า ฤดูใบไม้เอ้ยฤดูใบไม้ร่วงหลังจากที่เขาออก ออกใบแล้วนะแล้วร่วงห้องต่อไปแล้วก็ตัด เพราะว่าเห็นแม่ย่าตัดนะตัดให้มันสั้นแล้วเราก็ อ่าอาจจะเอาต้นมันไป ปลูกหรือไปปักชำต่อนะที่เหลือมันก็จะกลายเป็นต้นสั้นๆใช่ไหม ปีหน้ามันก็มันก็จะออกยอดมาแบบสั้นๆเออ ก็เก็บได้นะเพื่อนนะ ลงตรงนี้ดีกว่า จะได้แบบว่ามันจะหญ้ามันจะไม่ขึ้นอ่ะถ้าเราลงบ่อยๆอ่ะ หรือเอาแบบว่าทำทางลงดีกว่า นะ ไปได้ตรงนั้นเห็นไหมทางทางนะแต่มันต้องแบบว่าเดินไกลหน่อยหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์มานะ ก็มีฟุกิโนโตะด้วยเพื่อนนี่ไง ตรงนี้มีโอ้ยนี่ไงเล็กๆกำลังสวยเลย นี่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 นะ นี่นะเดี๋ยวตัดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้เลย ก็มีตรงนี้ก็มีนะ นี่ กำลังงามนะคะ อ้าวตรงนี้ใครปลูกอะไรวะ โอ้ลุงปลูก ปลูกอะไรวะเนี่ย พอหิมะละลายเพิ่งเห็นนะว่ามันมีอะไร น่าจะเป็นหอมหรือเปล่า แกชอบมาแอบปลูกอะไร นะ นี่ค่ะหอมนะ หอมกระเทียมอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าไม่น่าจะใช่กระเทียม อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหลุงแอบปลูกอะไรวะเนี่ย หอมใหญ่หรือเปล่า นี่โห ก็ยังไม่ละลายนั่นเพื่อนมีปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยไปอย่างละแปลงสองแปลงนี่ก็ พอได้กินนะคะเพื่อน ก็เนี่ยตรงนี้ไปถึงตรงนั้นก็จะเป็นพวกต้น แอปเปิลแต่ว่ามันไม่ไหวหรอกเพราะว่าที่นี่ พวกต้นไม้ต้นแอปเปิลต้นอะไรแบบนี้มันปลูกที่นี่ไม่ได้ ดูแล ปลูกไปทำไมเนาะอย่าง มีคนแนะนำให้ปลูก เชอรี่แทนอันนี้นะคะเพื่อนปลูกทำไมเชอรี่คนญี่ปุ่นบ้านเนี้ยเขากิน เอ่อบ๊วยเค็มใส่ อะไรนะใส่เบนโตะนะคะใส่ข้าวกล่องอะนะเขาก็ปลูกที่เขากินอะเขาเขากินบ๊วยทุกวันอะนี่ก็ปลูกบ๊วยนั่นเพื่อน เชอรี่ก็มีต้นหนึ่งหลังบ้านนะนกกิน ปลูกแล้วก็นกกินนะคะ ปลูกเชอรี่ทำไมนะคะเออเราไม่ไม่ใช่แบบทางยุโรปนะเออ นะ ไม่ได้ทางยุโรปนะแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน เออที่นี่เขาก็ปลูก ปลูกแอปเปิลก็โอเคนี่แหละปลูกแอปเปิลนี่กี่ปีแล้วยังไม่ได้กินเพราะว่า ไม่ใช่ถิ่นพื้นดินนะ ที่จะปลูกแอปเปิลนะคะเพื่อน นี่นะ ต้องเป็นแบบที่แบบยังไงอะ ไอ้นี่หน่อย แต่ว่าอันนี้การการเพาะไปแล้วไง ปลูกตรงโคกๆแบบนี้น่าจะได้อยู่อืม ต้นบ๊วยนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวเขาแกก็ทยอยจัดการแล้ว มันเพิ่งตายอ่า ตายจริงๆมัน นี่เพิ่งหักเพิ่งปีนี้แหละที่หักอ่ะแล้วก็เป็นเพราะหิมะตกเยอะไงที่นี่นะ หิมะตกเยอะนะเพื่อนๆก็เห็นอยู่นะ เออมันก็เดี๋ยวค่อยมาทยอยค่ะ ดอกบ๊วยออกแล้ว ก็ก็จะปลูกบ๊วยอย่างนี้แหละเพราะว่ากินบ๊วยนะ คนญี่ปุ่นก็กินบ๊วยเค็ม ทุกวันอ่ะ คนญี่ปุ่นแบบโบราณนะสมัยนี้คงไม่ค่อยกินแล้วล่ะเออ ต่อกันเพื่อนตรงนี้ก็มีนะ เดินเล่นเก็บฟุกิโนโตะไป ไปอย่างนี้แล้วก็เอาไปแช่น้ำไม่ได้แช่น้ำใส่น้ำนิดนึงในกะละมังแล้วก็ เราเอาแช่นะคะ โอ้โห ปกติไม่เคยมาเก็บแถวนี้เลยค่ะเพื่อน โอ้โหไม่เคยมาเก็บแถวนี้เลยนะเนี่ย ตรงนี้เพียบ นี่หอมป่า หอมป่ากำลังงอกเลยหอมป่า เห็นไหมนี่ เพียบเลย ควัน ควันลุงเผาเศษ ใบไม้ จะพาเดินเลาะตรงนี้ไปนั่นเพื่อน ดูตรงนี้นะ ข้างล่าง ที่มาเดินเล่นกัน ตรงนี้นั้นเพื่อน เดินเล่นบนหิมะหิมะละลายหมดแล้วตรงนี้ ลุงเราขุด เผาตรงนี้แหละใกล้ต้นผัก ทาระเนี่ย ยังไม่ออกนะเพื่อน เยอะเลยนะเพื่อนว่าจะเก็บไปขายซะหน่อย นี่ เคคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ว่าจะมาเก็บขายได้แค่นี้เองก็เอาไว้กินแล้วกันเนาะแช่ ไว้นะทำผักทอดอะไรก็ได้นะคะ